วันนี้เราอยู่ที่ asiatique อะไรนะ
<laughs> riverfront
riverfront ตอนนี้เราอยู่โกดังหกเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน นี่เรามีตากล้องส่วนตัวมาด้วย ใครคะ
ไม่บอก
เนี่ย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครมามามา
ป่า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  โอเคครับลุยกันเลยดีกว่า ครับวันนี้บอยกับฝ้ายครับเดินมาที่อะไรนะ asiatique
riverfront
riverfront ครับที่ริมแม่น้ำ chaophaya ตรงแถวเจริญกรุง
ด้านนนมาก
ใช่ครับขณะที่มา
แท็กซี่ร้อยหนึ่งอ่ะยังมาไม่ถึงต้องลงเดิน
ถูก ที่เหลือต้องมาเดินอีกครึ่งโลโลนึง
โอ้ดูหน้าสิหน้า
อ่า ถูกถูกนะครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศรอบๆหมุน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 
นี่ริมน้
ริมน้ำครับหัวขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้อะเดี๋ยวว่ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับ asiatique อะไรวะ
ำที
ริเวอร์ฟรอนต์
riverfront
อ่ะนะครับปักปัก
ตอนนี้เราอยู่ที่ริมน้ำของ River ที Front Resort อะไรสักอย่างอ่ะ ดูคนสินิดเดียวเอง
เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในครับ เมื่อกี้เราออกมาเล่นริมน้ำมานิดหนึ่งเพราะว่าเห็นมีดนตรีอยู่ฝั่งนู้น แต่ก็ไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตอะไรเนาะ นะครับ
เธอคือคนที่ฉันรอ อาจจะเหมือนรักค ก่อนจะรู้สึกว่าคนคนนี้ เธอคนนี้ไม่เหมือนใครพอมาเจอพอมีเธอเป็นยังไงฉันรู้แล้ว รักครั้งเดียวแค่รักครั้งเดียว
เดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยดิ ไอ้วงเมื่อกี้ตกลงมันวงอะไรนะ
อี tcc
หาจากไหน
Google
<laughs> แม่งยืนฟังตั้งนาน
ฟังจากเพลง
เพลงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใครก็ไม่รู้ แม่งร้องกับคนกรี๊ดจังเลย ใครวะ อ๋อ อี ที ซี <laughs> ทุเรศ
รู้จักแต่เพลงนี่
เอาเหรอ
นักร้องไม่รู้จักหน้า
โอ้แม่งกรี๊ดกันกระจาย อะไรก็ไม่รู้
แก
เปิด Google ถึงได้เห็น น้ำตาจะไหล ตอนนี้ก็เป็นขากลับครับ
เราอยู่บนรถเมล์กระโดดขึ้นรถมาจากด้านหน้า
ถูกครับสายเจ็ดสิบห้าครับ
เห็นรถแอร์วิ่งใส่เลย
ขากลับโคตรเร็ว ใช่
ขามาเกือบหนึ่งชั่วโมงต้องดูว่ารถตอนนี้ยังติดอยู่เลยขาไป
ถูกครับ ตอนนี้ใช้เวลาแค่สองนาทีเท่านั้น เกือบเท่าระยะทางที่เราเดินทางหนึ่งชั่วโมงมาตอนขามา
เราเดินมาตั้งเกือบสิบสิบห้าซอย
อ่า เดินอีกสิบห้าซอย นั่งรถอีกชั่วโมงนึง
คราวนี้เรา
สุด
นั่งรถเมล์ขับไป บี ที เอส กัน
ๆถูกครับ ไปละ
ดีว่าเจอรถแอร์ สบายหน่อยเมื่อกี้ร้อนมาก
ลองมาเที่ยวกันดูครับ เราจะรู้ว่าเมืองไทยรถติดชิบหายนะครับ ไปละไปละ
บัตรยังติดอยู่เลย
ดีก็ดีกว่าไปละบ๊ายบาย